สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ติดตามช่องปามี่เพชรลำเพลิน Official สุภูสุขครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็มาเก็บบรรยากาศ การซ้อมรำครับพี่น้อง ในบางฉากบางตอนบางช่วง ของลำเรื่องใหม่ครับลำเรื่องปริญญาหัวโขนครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทีมพระเอกครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นทีมพระเอก กำกับและก็ควบคุมการแสดงโดยคุณพ่อพรชัยสารบันครับหรือว่าอาจารย์พรชัยสารบันของเฮานี่เองครับพี่น้อง
เอาเดี๋ยว ทีมมองเล็กว่าก่อนเล็กต้องเต็มกว่านี้ หมูไปฮักก็สิไปตัวกินแล้วก็คนบาดจนจอยคือกันอันนี้ก็ได้อันนั้นเสือได้เงินได้ทองมา เอา อันนี้ว่าไปทุกคนว่าไปเราโอเค ไอ้เต้เจ้าว่าจังไดเพื่อนเต้ว่าจังไดคืออย่างแท้ เอาว่า
ก็คิดว่า นั่นคือพวกไอ้ ผู้ใดที่อยู่กับหลวงตาค่อยรับใช้เพิ่น เขาก็เลยคิดว่าเขาสิขออยู่วัดนี่ล่ะ ค่อยรับใช้ค่อยล้างถ้วยล้างชามล้างบาตรให้เพิ่น
เอาว่าควรยืนคำนี้ว่าเจ้าไอ้เต้ว่าคำนี้สุดท้ายปั๊บ ดีแล้วกันสั้นอ้ายกัน ให้อยู่รับใส่หลวงตาเพิ่นอยู่นี่ซะก่อน อันหมู่เฮาหรือว่าหมู่ข่อยสิเฮ็ดการเฮ็ดงานได้นี่เก็บเงินเก็บคำได้ อย่างกีฬา
ทีมแอดมิน
การที่ได้เก็บเฮ็ดปากกาเฮ็ดการเก็บ มาวัดบ้านเฮา
โอ้ยอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่ายค่ะ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมคู่จิ้น
อย่าถ่ายอย่าถ่ายค่ะ
คู่จิ้นนะครับผมแต่
จินไปหาจืดนะคะ
คู่จิ้นไม่ใช่ไม่ใช่คู่จิ้นฝากไว้ด้วยนะครับผมคู่จิ้นบนเวทีแต่ว่าของเราคู่จื้นนะครับผม คู่จื้นครับผม
ไอใส่เกลือ
เดี๋ยวนี้เนี่ยความคิดความอ่านของเขาน่ะเขาคิดว่า เขาอยากไปเฮ็ดการงานที่ผม
เอาอยู่ค่ะ
ผมอยากไปการงาน
ก็เต็มปากอยู่เถอะ บ่ คลิป
เออเขาเจ้าสร้างเพื่อน
อย่าว่าเก็บบรรยากาศไว้ ให้เพิ่นเห็นเบื้องหลังการซ้อมจักหน้อยจักเล็กจักบางตอนซั่นเด้
เขามีความคิดว่าเขาเป็นในวัดหรือไม่กันแล้ว เอาเช่นกัน เข้าไปหาที่งานเหตุการณ์ หา
เอาไป ไปได้ ไอ้ก็ว่าจังซั่นล่ะ ไอ้ก็บ่อยากไปที่บาปไทบ้านเขาเนาะ อีกอย่างหนึ่งเฮาก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาจังซี่แล้วสิให้อ้ายทิ้งเจ้าไปได้จังใด เพราะฉะนั้นแล้วอ้ายก็ไปนำเจ้านั่นล่ะ เอา เอาจังไดล่ะ
หมู่พวกเพิ่นไปเฮาก็สิได้ไปน้ำหมู่นั่นตัว บ่เล็กเด้ทางใดไปน้ำหมู่บ่น่ะ
ไปแล้วเพื่อนเล็ก สิไปตัวอยู่นี่ก็จะจ้อยไหมบ่ได้กินหยังไหม สิไปน้ำหมูน้ำปวกตัว
บ่ได้ไปแม่นบ่
ไป
ถ้าไปแต่ว่ามุมแรงแท้ มันสิฮอดเข้าพรรษานำหมู่บ่ มันจะได้เข้าพรรษานำหมู่บ่
แม่ หัวเกี้ยว
อิหยังล่ะ พลังไม่ตก
รับผิดชอบเลยอ่ะ สองคน หารกันมาเลย
เชียโย
เอาขึ้นไป
จ้า
เอาใส่หัน
สวัสดีพี่น้อง
เออ
มือแรง
ยกขึ้นไปพุ่นมัน
มืดแท้แน่นอนพี่น้อง
มันสิเสีย
เอาบ่แจ้งติเพิ่นเปิดไฟเยอะได้ล่ะ
พี่น้องเด้อมือแรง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 มือ
เอาตอนนี้นะครับทีมงานก็ หลายๆทีมงานก็มา
ทีมงานเพชรลำเพื่อนครับพี่น้องในรูปแบบ
ก็คงจะเกือบ 100% แล้วครับวันนี้ก็
อีดาวเป็นปอบมัน ได้เรียงยังก่อน
เตรียมตัวเลยนะครับดูเวลาด้วยตอนนี้ 16 นาฬิกากับอีก 19 นาที
นะครับกินเขาน้ำก็ยังอยู่เด้อนี่คน
ทีมนักดนตรีนะครับถ้าพร้อมก็
พวงก็ค่อยร้อยฉีกเสียทิมรุ่น ไปร้อยฉีกเสียทิม
ถ้าอยากจะประมุลเบิดติ
ไปร้อยฉีกเสีย
เอาบัง ก็มึงหน่อยก็เยอะยังก็ ฟังกันไป
อืม
ก่อนลำต้องแม่น
คุณนะผู้กำกับไงครับพี่น้อง
ตอนนี้คือมีสิทธิ์ไปจับกลุ่มกันอยู่บ่ได้เฮ็ดหยังดอกไปจับกลุ่มกันเล่าก็มือนั่น เอาทีมพ่อพญา เดี๋ยวเราบอกว่าท่านได้ไปดอกเพราะว่าต้องเข้าที่ นี่อยู่ ลงมาก่อน ว่าจังสิบอกแนบยางบอก ในจังหวะของทีมปลัดข้าวเจ้า ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแพง
ครับผมนี่ก็คือเบื้องหลังบางส่วนครับบางช่วงบางตอนครับผมเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมิธสักครับพี่น้องพบกันคลิปใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับคลิปนี้กะ
มาใหม่นะครับ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ช่อง
นะครับขอบคุณวันนี้นะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดี
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
พลพ และก็แม่ปลาณีนะครับ